ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงวันนี้พบกันประจำ วันอังคาร วันที่ สิบแปด เดือนที่ห้า ในหัวข้อเรื่อง พินัยกรรมของพระองค์มีผลบังคับใช้ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม หนึ่งโครินธ์บทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ ยี่สิบหก เพราะว่าเมื่อใดที่พวกท่านกินขนมปังและดื่มจากถ้วยนี้ ท่านก็ประกาศการวายพระชนม์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า จนกว่าพระองค์จะเสด็จมา หนึ่งโครินธ์บทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ ยี่สิบหก พี่น้องคะ คำว่าชิวไม่เหมือนกับคำว่าโชว์ ทุกประการนั้นคือการโชว์ก็คือการแสดง แน่นอนว่าบางครั้งมันสามารถหมายถึงการป่าวประกาศ การทำให้คนอื่นรู้ แต่โดยทั่วไปแล้ว ชิว ซึ่งแปลมาจากคำภาษากรีกของคำว่า คาตานเกโล คือการประกาศ การป่าวประกาศ เมื่อเรารับมหาสนิท เรากำลังประกาศหรือป่าวประกาศถึงการสิ้นพระชนม์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า เรากำลังเน้นว่าผู้ทำพินัยกรรมนั้นเสียชีวิตแล้ว และเป็นผลให้พินัยกรรม น้ำพระทัยของพระองค์มีผลบังคับใช้ พี่น้องคะ พินัยกรรมนั้นทิ้งมรดกไว้ให้แก่คุณ นั่นคือทุกสิ่งที่พระองค์เป็นเจ้าของ พระองค์ได้มอบให้แก่คุณ นั่นถูกป่าวประกาศไว้ในพินัยกรรมของพระองค์ พินัยกรรมคือการจัดการสุดท้ายของมนุษย์ที่เสียชีวิต ทั้งหมดที่คุณจำเป็นต้องมีเพื่อเพลิดเพลินกับสิ่งที่อยู่ในพินัยกรรม คือหลักฐานของการตาย เมื่อเขาตายแล้ว พินัยกรรมก็มีผล ขณะที่เรารับมหาสนิท เรากำลังยืนยันถึงการสิ้นพระชนม์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าอีกครั้ง โดยการป่าวประกาศว่า ตอนนี้พินัยกรรมของพระองค์มีผลบังคับใช้แล้วในตอนนี้ ไม่มีข้อโต้แย้งใดๆ นั่นคือซาตานไม่สามารถต่อต้านสิ่งนั้นได้ ฮาเลลูยานะคะพี่น้อง พี่น้องคะ ทุกครั้งที่คุณมีโอกาสร่วมมหาสนิท นั่นเป็นการป่าวประกาศถึงพระสิริ ชีวิตแห่งชัยชนะของคุณในพระเยซูคริสต์ คุณกำลังป่าวประกาศว่า พระพรทั้งหมดของพันธสัญญาใหม่ คือความเป็นจริงในปัจจุบันของคุณ คุณอยู่ในการครอบครองและเดินในพระสิริ ไม่มีสิ่งใดที่มีฤทธิ์อำนาจเหนือคุณ ไม่มีความเจ็บป่วย โรค หรือความอ่อนแอใดๆ สามารถเจริญเติบโตในร่างกายของคุณได้นะคะ พระโลหิตของพระองค์ได้หลั่งออกเพื่อที่คุณจะมีชีวิต และตอนนี้คุณมีชีวิตอยู่ เพราะว่าพระองค์ทรงพระชนม์อยู่ นี่คือความสำเร็จชั่วนิรันดร์ของมหาสนิท เป็นการป่าวประกาศว่า พินัยกรรมของพระองค์มีผลบังคับใช้ สรรเสริญพระเจ้า ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาผู้บริสุทธิ์ ขอบพระคุณสำหรับพระโลหิตของพระเยซู ที่หลั่งออกมาเพื่อข้าพระองค์ เพื่อให้ข้าพระองค์มี และดำเนินชีวิตแบบพระเจ้า ข้าพระองค์เฉลิมฉลองความเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ ไม่มีความเจ็บป่วย โรค หรือความอ่อนแอใดๆ สามารถเจริญเติบโตในร่างกายของฉันได้ พระพรทั้งหมดของพันธสัญญาใหม่ สำแดงออกในชีวิตของฉัน โดยได้รับการผนึก และรับประกันโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ ฮาเลลูยา พระวจนะแห่งความจริงวันนี้เปิดเผยกับเราว่า เมื่อเรารับมหาสนิท เรากำลังประกาศถึงการสิ้นพระชนม์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า เรากำลังเน้นว่าผู้ทำพินัยกรรมนั้นเสียชีวิตแล้ว และเป็นผลให้พินัยกรรม น้ำพระทัยของพระองค์มีผลบังคับใช้ พี่น้องคะ ทุกสิ่งที่พระองค์เป็นเจ้าของ พระองค์ได้มอบให้แก่คุณ นั่นถูกป่าวประกาศในการทำพินัยกรรมของพระองค์ พินัยกรรมคือการจัดการสุดท้ายของมนุษย์ที่เสียชีวิต ขณะที่เรารับมหาสนิท เรากำลังยืนยันถึงการสิ้นพระชนม์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าอีกครั้ง โดยการป่าวประกาศว่า ตอนนี้พินัยกรรมของพระองค์มีผลบังคับใช้แล้วในตอนนี้ ไม่มีข้อโต้แย้งใดๆ นั่นคือซาตานไม่สามารถต่อต้านสิ่งนั้นได้ พี่น้องคะ เมื่อพระคริสต์กล่าวถึงขนมปังว่านี่คือกายของเรา พระองค์หมายความว่าขนมปังนั้นเป็นสัญลักษณ์ของพระกายของพระองค์ ถ้วยนี้เป็นสัญลักษณ์ถึงพระโลหิตของพระคริสต์ที่หลั่งออกมาเพื่อรับรองพันธสัญญาใหม่ การรับประทานขนมปังและการดื่มจากถ้วยนี้หมายถึงการประกาศและการยอมรับผลประโยชน์แห่งการสิ้นพระชนม์ของพระคริสต์เพื่อเป็นเครื่องบูชานะคะ หัวใจของการไถ่คือการหลุดพ้นจากการครอบครองและอำนาจแห่งความมืดนั้น คือหลุดพ้นจากซาตาน เวลานี้เราอยู่ในอาณาจักรและการปกครองของพระคริสต์นะคะพี่น้อง พี่น้องคะ คุณอยู่ในการครอบครองและเดินในพระสิริ ไม่มีสิ่งใดที่มีฤทธิ์อำนาจเหนือคุณ ชีวิตนิรันดร์คือชีวิตของพระคริสต์ที่อยู่ในเรา เมื่อเราคงความสัมพันธ์แห่งความเชื่อกับพระคริสต์ เราก็มีชีวิตนิรันดร์ พระโลหิตของพระองค์ได้หลั่งออกมาเพื่อคุณจะมีชีวิต และตอนนี้คุณมีชีวิตอยู่ เพราะว่าพระองค์ทรงพระชนม์อยู่ และนี่คือความสำคัญของชั่วนิรันดร์ของมหาสนิท เป็นการป่าวประกาศว่าพินัยกรรมของพระองค์มีผลบังคับใช้สำหรับผู้ที่เชื่อในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้อง ที่พี่น้องจะสามารถเจริญเติบโตขึ้นในทิศทางของมรดกของพระเจ้า และเป็นแสงสว่าง เป็นพระพร สำแดงถึงความบริบูรณ์ของพระองค์ ในการนี้ ขอพระเจ้าเสริมกำลัง พระเจ้าอวยพรค่ะหากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขนเพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์